Sabar y, you know. เอฟซีเนาะสุดท้ายแดงัวกะตายเนาะพี่น้อง สักยาให้มันก็ไดบอลอตสนอพี่น,อนอ้อง สายมันก็บบลอดเน้องพี่น้องเป็นใตต้นมันซักยาไปแล้วมันก็ตายบางเถอะกะสีห้เข้าเจอเน้องพี่น้องเพราะว่าอยู่บันอยู่บันปีใหม่นาอ ปีใหม่เนาะพี่น้องเพื่อนเข้าจอยู่บุ่นค่ะมีมีคนตายเนาะบางเถื่อกะสิบางเถื่อกะสใหายเพื่อ,เอนเข้าจอเน้องพี่น้องที่เขาจะตายนะขันเขาเสียเอาเนาะไปเหตุในงานเื่อนดีนะเพราะว่ามันตายซักยาแล้วมันก็มันมันบอหลอดเนาะพี่น้องก็สังยูเพื่อนนะเขาแบบเนาะย่บันปีใหม่มีเพื่อนดีเนาพนะพี่น้องขันเขาจะเสียเอากะ กะสีไฮ้ขาจ่อเน่าแต่ว่าสิบัวสิบัวได้กินนะ,ะน้อพี่น้นองมันตายแล้วกะถาบ้าโบมีไพอาเนาะพี่น้องปีใหม่กะสิบัได้กินเนาะกะสิเผาเพราะว่าบางสาวนี่สีดยาไปแล้วมันหมดอดกะสร้างมันเนาะขั้นข้าวจ่อสีมาเอากะให้ข้าวจ่อมาเอาเนาะพี่น้องเพราะว่ามัน มันตายเป็นไตอตันนั่วเนานะช่วงบุย้ยสุดท้ายมันกับบรลดเนาะพี่น้องขาแขง็งมันไข่รงซ้ายไข่คาเนาะพี่น้องมันอันนี้บางเทีก็เสีไห้เข้าใจเนาะ ที่บ้านพี่หม่มีเพื่อนดีเนาะคันเขาจะสีเอาก็บสีห้เขาเป็นไตย์ตนนะพราะว่ามันกะไข่ต่เมื่อบ้านนี่โบหูเนาะพี่น้องพี่หม่โบหูเห็นนะบามันนั่นนี่บามันไข่ตั้งแต่เมื่อวานสุดท้ายงัวมันกะบลอดเนาะพี่น้องเป็นไตย์ตนแต่กรสร้างมันเนาะ มือว่านนี่นะทาทาโบหูว่ามันว่ามันเป็นไข่นะคิดว่ามันเจ็บขาธรรมดาเมื่อวานนี้แม่ดอกก็บอกอยู่ว่าเอองวมันเจ็บขานะปีใหม่ก็คิดว่ามันสิเออเจ็บขาธรรมดาคิดว่ามันสิเจ็บขาธรรมดาเนาะพี่น้องมันกัน มันตายเนาะแต่ว่าแต่กกับบได้กินเนาะพี่นอ้องปีใหม่บกินดอกสีหายเขาจะมาเอาถ้า,ายยางมาเอากับมาเอาแบบว่าคนอยู่ในบ้านเห็นเด่ะถ้าเขาจะจิมมาเอากะแหงเขาจะมาป่านอเนาะ,นะแต่ว่าถ้าบวิ้ยไพเอากะสิเอาไปจูดเนาะกะสิจูดมันมันไข่มือบ้านนี่โบหูมันมันไขน่เนาะพี่น้องมันไข่เห็นเด่ะแต่ว่าบบจักนะถ้าถ้าแบบบ้าถ้าจากัก เนาะกะสีฮักซามันท่านอยู่ดอกนอะพี่น้องแต่ว่าบบจักว่ามันไข่คิดว่ามันเจ๊บขาธรรมดาบบคิดน้องพี่น้องปีใไหม่บคิดว่ามันสิตายเฮอเสียเสียใจเนาะแต่ว่าปีใไหมขาดวังบ่ายน้า่าแบบมันสิเศร้าเนาะ แต่ว่ามันมันโมเศร้าเนาะก็เลยผิดหวังนะพี่น้องมันตายแล้ขาดหวังไว,ว,งว้ว่ามันมสีเศร้าแต่บามันโมเศร้าเนาะพี่น้องก็ผิดหวังแต่ว่าแต่บาสิบริกินจังไรกับโบเดกินแต่ว่าเขา้าวเจาะวาสิมาปาดเอาเนาะพี่น้องจกักไพรได้ขาวเจาะสีเอาคนอยู่บางเถอกับคนอยู่ในบานนี่แหละเนาะเขาสีมาปาดเอาเนานะเขาสีเอาไปกินนะแต่ว่าปี่ไม่โบ บกินเนาะพี่น้องบบกินนะะึงอันนี้แบบมันกินบ่อลงดอกน้องพี่น้องเพราะว่าเขาเดืยงมันมากเนาะ <S <S ด,ดังไั้นจกินบอ่อลงคนยู่ในบ้านปีใหม่เนาะเขาจะซิม,มาป่าดเอาเนาะให้เข้ามา <S <S ถ้าเขาบอกเอากะสีเอาไปเซียวไปจูดเนาะเดี๋ยวเขากำลังมาเขาซิม,มาป่าดเนาะพี่น้องทางหน้านู้น เป็นธรรมดาเนาะพี่นอ้องมีเกิดก็ต้องมีตายขจะม้าเร็วขจิม้าปาด

ซากบางเสานี่เดียวไหวว่า<อ>สิสิบาทบาทไปใชปอ้อันนี้ไป,ปเพื่อนอันนี้ว่าเรือว่าบาทเพื่อนนี่หรือว่าบาท มันข้างล่างมันขามัมนแข็งข้าวจอสิบบาทเนาะพี่น้องจะาข้าวจอสิบบาทไปเฮื่ยนนี <c oughs> จะาข้าวจอสิบบาทกินแต่บโบหูเนะ <c oughs> าะสบ,บายดี สบายดีไปไปดีนะดีนะดีไปไปเขาบอกเอาให้เขาซื้อแต่ไปบอกแต่รู้ว่าตอดขาเออสบายดีไปไปว่าจังขาเห็นเขาปดนี่ตาสไม่เห็นสิงหรอกสีมึงบสิพีนไง บสบายดีเมันอยากมันผูเห็ู้ายหยาดตม่บอาบอฉีดยาันหนก็งเบีสหุ็ดีสนี้่เป็นตี้แม่บอไปเบิ่งบอไอ้น้อยด้สิเผาอันนี้เขาคนพืชเออเผาขยะใช่ไห้แม่ไปเบิ่งใหยังนี่แต่เอาปูเอาแพ่เอาเสือเอาเสยอขนมาก แม่อีตนมันจะไม่หอปวแม่ก็ยังคุกหายมันจะแม่ตุกอันนอันนี้แม่โบอยากเ้อีต้นมันเอออ้วาอักแนบสมสักตอนนี้น้องอันเอาพื้นมาเนาะ เขาฉีดจูดเนาะพี่น้องเขาจะค้นยู่บ้านเขาจะบากินนะซักยากดีคือกันเนาะจูดดีกว่า ออมาแต่นอกเนาะน้องอานถ้าก็ออกมาแต่นอกเนาะพี่น้องตายก็เลยไปเดี๋ยวเ้างสี่เอาพื้นไปนี่เนาะพี่น้องไปจูดเกอเจ๋เจ๋อจเราประยู่เนาะพี่น้องเก๋อจอยไปเห็ดเบียดซอยเก๋อจก็เดีเอา แลาวนะเออเดี๋ยวจอยไปเห็ดเบียกซอยเฮื่อนดีเข้าจจเนาะกันเลยบบไดอยู่มีแต่เขาสีเพาเนาะพี่น้องเข้าจะสีดยาฮะนะเข้าจะบ่ก,กินเข้าคอนอยู่ในบาัาก โมาเบิ่งเนาะพี่หน้องเรา่อยาเค็นเนาะนี่แม่เราแห้งเลียงลายเนาะเลียงคู่มือคู่มือมันกะมีความผูกพันเนาะพี่น้องแต่กะ่บยาเค็นนะมันมันว่าได้เป็นยังนั้นมี่จำบางมือเนะมันรูดไปมันรูดไปฮะงอมือนนั้นแห้งมากมาเนี่ยพอมามันก็เจ็บขามือวานนี่แม่เรา่ามันเจ็บขามือนี้มันก็ลูกว่าข้นนี่กะตาย หยานมันไข้ร้ายมือเด้ดเนาะห้าบโผู่เนาะสงสัยเป็นผญ,ญานไข่ค้าแขง็งเนาะพี่น้องมันมันหนาเจ้าบริษัททองอื่นนะแต่ว่าคามันแข็งยังไงแล้วว่าจะใส่เบื้องไหนลงมาเราบอกว่าเอาอันนั้นพดแกที่เขาจูดทันเดมาใส่ก่อน ที่เขาตัดหายอยู่หัวอสีจูดนอกพี่นอกจูดมันซักวได้กินเครื่องหากินกับห่าก,ก,ะก็ะ่บียกกินเนาะมันเป็นซัดที่ห่อเหลียงมามันมีความผูกพันอะไคั่นค้ายกันยังพ่อไข่ในขั้นแบบค้ายไป ขายไปทึงเขาเสียไปห่วงเสือ้อนอกกันยังมาเขาบบเห็นเสียวปีใหม่ไปค้นพื้นกอนเดื่อขนพื้นมาใส่นอ้นองพี่น้องแล้วเข้ากระชิดทำการจูดกันเลย เขาเนาะบอได้กิน,ม,นมือก่อนล่คงขีบที่พี่ใหม่ไปน,นำหาเนาอมีเอฟซีมอยู่ถาม์าคายวัเนาอพี่นอ้องกำลังตอบไปว่าอยากขายอยู่ตายก่อนพูดง่าใอย่างเดียวนะ่ะ

โอ้หอนนี้มหมายไว้เนาะอีกสองตัวแม่กับหนองมันอยู่พู้หหนถูกว้พันพุ์น่ะคุณน้องหย่านวัชซองสิใหม่สิเดียวห้าพื้นมาใส่อีกแล้วโอ้หัวตัวใหญ่เลย ไม่ไหวเนาะโดนแดดเดี๋ยวอนคนเห็นต้งบาลน่าจะมาอันนั้น,นไปลุดบาลูโอ้แก๊ปโแก๊ปไทยไปจุด เด้อเขาไปได้ว่า สบายดีงไบอกให้สบายดีบสบายมึงนเลสบายดีได้ดสบายดีได้สวัสดีพี่น้องมาแต่เฮือนดีเนาะรแรงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สบายดีพอม่พงสบอสพี่น้อสบายดีน้สาดอสบายดีนสบายดีป้ายดี่นอสดอสบาสดีดออ่อี อีอหมอหมอสบายดีปารุ่หมอสบายดีสบัดีเออดงกร้งางางอีเม่เราสยามีนาตีต้นงัวเราตายนะพี่น้องไอต้นงอนเนาะไม่ค่อยอู้หายน้ำมันบางส่วนนี่ กูมาท่านน่กูว่ากูว่าท่นจตายอยจนสิลงไปเนี่ยจนสิไปเอาพีลงป่าเลยยอยป่ะกอวมาบงัวตายตายด้วยยอยอยแบบ่ยู่เหห้าไม่นหรอเตืนเนาะนักเทาาท่านกระต่ายยืนโอ้ยหมดปัดเอ้ยติดขัดข้อมึงกูหมดข้นแห่คูวางแล้วนี่ดาบมึงห้าเพิ่์ลพีแม่นางสาวอยู่เนาะหัวเราตายเนาะพี่แม่พี่แม่เราแห้งเหลียงขมือขมือ แม่จะว่าสิได้ปะแมงหัวจ้ะเวลาจะนัวอยากกินขายนะพี่น้องสิกินสิกินข้าวแซ่บนองอันรับอยู่ว่าแมงมู๊ดแล่ะเข็ดนักงูเอาเอาไปเดี่ยงไกลๆกันเด้อเดี๋ยวมันสิตายอีกซองโตยังเหลือซองโตักปะเขิดนักงูอ่ะตีตุ้นมันตตุ้นจักเชตยังได้ห้าเดี่ยงมา้ กะบ่อยากกินจะกะกินอยู่วะแม่เผาดีกว่าเนาะจังไรบุญง้อตัวเองแบบ่ามันตายไปก็บรหากินเนาะมันเจังไรไปที่หะเจ้าอย่างไปเบิ่งปะอย่างไปเบิ่งแบบมันไม่เหรอบอ ยังจะชิมอ่ะเปล่าเอาบปล่าสบายดีก่อนอ่าเอมนั่งเห็นนะบ่งัวอ่ะไตงัวเถิกทันเดียมันตายงัวเถิกไงสีขาวค่ะเอออะจะกินบ่นสบายดีก่อน

เดีย๋ยวยางไปเบิ่งเนาะพี่น้องยางไปเบิ่องบามันใหม่เดี๋ยวบอจุดหนึ่งต้าสวยๆผู้ตอนนี้ก็ตอนแ,นแรกๆนะเนาะพี่หม่กะห,ห่ากะมาได้เฮือนดีไปเฮือนดีเนาะเหมืนอนย่างไข่ย่ังซองแม่ลูกเนาะอยู่ผู้ตีต้ตนซองแม่ลูกตายตาย คล้ายกับแดงเงินได้เนาะเกิดจเนาะได้ยูด็อกเป็นสองหมืนเถึงบักบัเถิงรอกเนาะหมื่นกัวบัเถิงสองหมืนประมาณบ้าน้อามันงวเวอนสีแดยแปพะประมาณได้ยูดอกหมื่นเจ็ดหมื่นหกหมื่นหามืทุาเหตุที่บออยากคอยอยากเดียงซัดเนอะพี่น้องเวลามันน่ะนะ เวลามันตายแต่มันแบบโอ้เสียใจเขาก็เสียใจนะเขาเลี้ยงมามันก็นมีความผูกพันกับสัตว์ที่หมดอยากขายถ้าตายก็เหตุอะไรกูว่บอลเลี้ยงดีกว่า <c oughs> บอลเลี้ยงดีกว่าเกิเจะแล้วลเลี้ยงมากแต่ก็อยากขายแต่มันตายแต่ก็ว่ากินเขากัคันขายกับายอยู่เข,ข้าบอเห็นเข้าขายคนอื่นไปนะไก่สิไหมเบิร์ดแตเนาะ ห่อน,นอเนาะไก่จ้ะยก่สินใหม่เด้พี่นอ้องสินใหม่เด้โอมินมินกินใหม่บบมอือม,มินแบบสินใหม่ คังหวัวโบปาดก็ดีคือกันพีตนมะจูด,ดีกว่าสุดท้ายกับบอดเนาะพี่นนองงัวตายอีตนมเนาะ จักเสีจังไดเนาะพี่น้องตายแล้วก็เผาซะเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ซื่อสิได้โจบเพียงสนนี่เนาะพี่น้องมาถ่ายให้เบื้องเนาะว่าเออสุดท้ายแล้วมันก็บ,บลอดเนาะสุดท้ายแล้วเขาก็ได้จูดเนาะมันขา้ามง่ามๆเ้ยมาเทศนหน้านี่เขาหมองนี่งามเป็นงามดูอใดนี่หมองเผาวงวนี่เพราะว่าตอนน่ะเขาเคยเผาคว,วยหน่อยตอนควยหน่อยตายบางปีนะ เขาอยู่น่ะมองเขานี่งเป็นง่ามแหงงวอตัวใหญ่สับง,งว่เทอกใหญ่แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงสำนี้เนาะพี่น้องแล้วก็เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้าบ๊ายบาย